สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะ สืบผ้าไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่หกพี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่หกได้พี่น้องเด้อ ตุลาคมสองห้าหกแปดพี่น้อง พี่น้องครับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของ เมื่อคืนนี่พี่น้อง พี่น้องก็คงสิทราบผลบ้างผู้บ่ทราบผลบ้างเนาะ ทั้งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับทั้งตัวรูดทั้งจับคู่แตกพี่น้องนะครับก็มีบ้างมีเป็นบางอาจารย์ที่หลุดพี่น้องบ่มีไผดอกมีพ่อใจดีหลุดกับเจ้อ้อยสองสำนักเท่านั้นพี่น้อง นะครับเนาะนอกนั้นเป็นตัวรูดของสำนักอื่นเบิดเลยพี่น้อง นะครับ แนวทางออกเก้าสี่แปด หกห้าสี่พี่น้อง นะครับ บ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวไปตามกันต่อ พ้อกันไหม พี่น้อง กับแนวทางลาวพัฒนา ของวันที่หกพี่น้องไป แนวทางมีเขามีรถเป็นธรรมดาอย่าไปคิดหลายอย่าไปซีเรียสพี่น้อง วันที่ วันที่หก ตุลาคม นะครับ วันที่หกตุลาคมสองห้า หกแปด พี่น้อง วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดพี่น้อง พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง กำลังฮอตกำลังฮิตกำลังนิยมกันอยู่ขณะนี้ณ เวลานี้พี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา อาจารย์พรชัยพี่น้อง ได้เฮกันทั้งหมู่บ้านได้เฮกันเบิดทุกมุมทุกแก่พี่น้องสามงวดติดติดเลยพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยกับเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดตรงตรงพี่น้องยามมือแรงมากกับมาศูนย์หกตรงตรงพี่น้อง ซ้ำหมอนำมาวันที่สามกะห้าสี่ตรงตรงอีกพี่น้องโอ้ยบ่ธรรมดาสมกับเขาลำเขาลืออีหลีพี่น้อง งวดนี้ เป็นงวดที่สี่ให้พี่น้องติดตามจับตาไว้กำลังฮอตกำลังฮิตกำลัง โอ้พี่น้องเอ้ยไปทางใดก็อุ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาอพรชัยพี่น้องนะครับพี่น้องอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนำ นะครับอพรชัยนะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องบอกเลยเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง วิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องอพรชัยพี่น้อง นะครับอพรชัยนะครับจัดให้ เน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยเพิ่นว่า จัดให้เน้นเน้นเนื้อเนื้อว่าซั่น เน้นเน้นเนื้อเนื้อแบบใดเนาะบัดนี้พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกัน จับให้เน้นเน้นเนื้อเนื้อห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ปาดโถ พี่น้อง คือสิคักแท้คือสิโพดแท้ล่ะ พี่น้องคือสิโพดแท้ อาจารย์พรชัยเฮา มีแต่หนึ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งเอามา แมนบ่แมน พี่น้อง มาเบิ่งกันแต่แนวทางเพิ่นก็บอกให้แม่น ก็สุดยอดอยู่เด้ล่ะ แนวทางเพิ่นบ่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เด้อ สามงวดติดๆแล้วไม่ต้องกลับสำหรับอพรชัย นะครับแนวทางเพิ่นเข้าไปเบิ่งได้ช่องทางช่องพ่อใจดี Channel พี่น้อง นะครับ บอกได้เลยสุดยอด การันตี พี่น้องนะครับแนวทางของอพรชัย นะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง แนวทางอพรชัยพี่น้อง นะครับ จับคู่พี่น้องลูดตัวใดจับคู่ตัวใดพี่น้องอ่ะมาเบิ่งการจับคู่ วิธีการจับคู่ของอพรชัยนะครับหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นี่คือแนวทางของอพรชัยพี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณามักบ่มักพี่น้องนะครับเนาะอยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะครับนี่ แนวทางของเพื่อนแต่ว่าปล่อยออกมาพี่น้องเอ้ยก็หึมตึมเมื่อผู้ใดก็ล่อผู้ใดก็ถ่าผู้ใดก็คล้อง สำหรับแนวทางอพรชัยพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องชุด ชุดเนี่ยพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ชุดที่สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นี่คือแนวทางของอพรชัยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเอามาพิจารณากันชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง แนวทางเพิ่นงวดเมื่อกี้เขาหาซีตรงๆพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เสียเบิ่งย้อนหลังนะพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อสำหรับอพรชัยนะครับ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับวันที่สามที่ผ่านมาพี่น้องคือวันศุกร์ผ่านมาเมื่อกี้เมื่อวานนี่พี่น้องลาวพัฒนาอพรชัยวิ่งหนึ่งกับห้าพี่น้อง จับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าสองห้าสามและห้าสี่ตรงๆเลยพี่น้องบ่ต้องกลับ สามงวดติดกันแล้วไม่ต้องกลับของอพรชัยพี่น้องนี่คือแนวทางของเพิ่นได้พี่น้องเด้อให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นกระหึ่มเลย นะครับผู้ใดก็รอผู้ใดก็ถ่าถ่าแนวทางอาจารย์พรชัย ไทยบ้านไทยเมือง เพิ่นก็ถ่าคือกันพี่น้องนะครับเฝ้าไป พิจารณาตัดสินใจ นะพี่น้องนะครับ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นให้หยังแหน่ผู้บางคนบ่ทันได้เบิ่งอพรชัยพี่น้องวันที่หกตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอพรชัยเด้อวิ่งบนล่างหนึ่งกับศูนย์พี่น้องจับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าพี่น้องเป็นยังไง งวดที่สี่สีผ่านบ่ผ่านพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจออพรชัยไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอพรชัยกันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวย นะครับขอให้ได้ นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ